เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง มอบหมายให้ดาบตำรวจกอบชัยมีสุขศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองควนลัง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล พนักงานจ้าง พนักงานจ้างเหมาบริการ เทศบาลเมืองควนลัง เจ้าหน้าที่กองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง คณะครู นักเรียน โรงเรียนบ้านบึงพิชัย และประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรม จิตอาสาทำความดีพัฒนาพื้นที่วัดมัสยิดครั้งที่ 5 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 ณ วัดเกาะวัด ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยร่วมกันปลูกต้นไม้ เก็บกวาดขยะมูลฝอย กำจัดวัชพืช ฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณรอบวัด ให้มีภูมิทัศน์ที่สะอาด ร่มรื่น และสวยงาม